ก็กลับมาพบกันสำหรับคลิปของฮานอยนะครับผมฮานอยเมื่อวานนี้มาแบบไหนบ้างนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่กิจเนาะ กิจเมื่อวาน68กับ31นะครับ เข้าเด่น1นะ เข้าเด่น1 31เนาะ ส่วนกาชาดนั้น05กับ78อุ้ยมาคู่เลยนะครับ78กาชาด ลงล่างนะครับ78นะครับ ไม่ได้จับ78ให้แต่สายเหนื่อยรอดนะครับ รอบอื่นก็พิเศษไม่มาปกติไม่มา VIP มาเด่น8 38พัฒนา05นะครับ05แล้ว05ล่างแล้วก็บน อะไร บน539เสียดายเกือบแตก3ตัวนะครับ ผมให้459ออก539นะครับก็ถือว่าเสียดายมาก <laughs> โอเค ตามนี้นะครับวันนี้มาดูกิจก่อนกิจวันนี้เด่นอะไร กิจผมให้01ปีกิจนะครับผมให้เด่นไปที่ ตัวนี้ครับ90นะครับ0กับ9นะครับ ส่วนกาชาดนะครับ จะเด่นที่89นะครับ89ก็แล้วเฮ้ย8 2ครั้ง ดูไง จะเขียนเป็นเลข9อ่ะ หรือ8มันจะมานะครับ9นะ กาชาดนะครับ98อันนี้09มี9ชน นะครับ ตัวเจาะนะครับ89 80 90 99นะมันมีเบิ้ลหน่อย99นะ89 80 90 99เน้น9ก็แล้วกัน ชนกันนะครับ89 80 90 99 93 92 3ตัวนะครับผมเจาะไปที่089เม็ดเดียว89 90 99 93พัฒนานะครับพัฒนาวันนี้เด่นที่ 56นะครับ53 54 57 63 64 67 3ตัวนะครับ664เป็น6 54 67 VIP VIP เด่นที่12 13 15 19 23 25 29 20 3ตัวนะครับ029เน้น2 20 29 19ครับ พิเศษ พิเศษเด่นอะไร พิเศษวันนี้จะเด่นที่56นะครับ ตัวเจาะนะครับ53 54 55 63 64 65 3ตัวนะครับ 6 5 4เน้น5ลอง6ก็แล้วกันนะครับ5 4 6 4อ่ะ6 5ครับตามนี้ ส่วนปกตินะครับ ปกติวันนี้จะเด่นที่4กับ6 4 5 4 6 4 7 6 5 6 7 6 0แล้วก็6 2 3ตัวนะครับ0 6 4ออกตัวเดิมของเมื่อวานวันออก4 6 0 4 6 6 0 4 5เน้น6นะครับ6 0 4 5 4 6 6 7ครับนี่ ตามนี้ครับสำหรับแนวทางของฮานอยคลิปถัดไปก็จะเป็นเราพัฒนานะครับรอติดตามได้ครับผม